อร่อยเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยนี่เจ้าถิ่นมาแล้วครับ นี่ เจ้าถิ่นหวงครับ เจ้าถิ่นหวงครับเนี่ย <laughs> เจ้าถิ่นหวงแล้วนะครับ โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินนะครับ จะพานำท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ จังหวัดนครพนมนะครับ พาสาวขันเงิน และก็พลายทองคูณ มาเอาบุญพระเวทฟังเทศมหาชาตินะครับ ที่วัดป่าคำสว่างบ้านคำสว่างนะครับ ตำบลวังตามัว อำเภอ เมือง จังหวัดนครพนมนะครับ พิธีก็เริ่มแล้วนะครับ นี่คือหน้าขบวนนะครับ น้องช้างเราก็จะตามมาทีหลังนะครับผม นี่ก็ออกหน้าเป็นก็ถือป้ายวัดป่าคำสว่างนะครับ เที่ยวที่สองก็จะเป็นตามมาก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ ตามมาก็จะเป็นนางรำต่อไปนะครับ น้องช้างของเราจะตามขบวนกองยาวนะครับ ตามขบวนกองยาวอยู่ที่หลังนะครับ นี่ครับขบวนขบวนนางรำนะครับ ก็สายวัดป่าครับของหลวงปู่เจริญนะครับผม นี่นางรำเราก็ไปของหลวงปู่ก็จะไปที่ไหนก็จะเห็นนะครับ สายของเราเจอกันบ่อยครับผม สาวขันเงินครับผม นางรำก็รำกันอย่างสวยงามนะครับ จะมีพิธีกองยาวพิธีของเราขบวนของเราก็จะยาวนะครับ ขบวนสวยงามมากครับนี่ครับนำโดยพายทองคูณครับ แต่งตัวหล่อเลยวันนี้ครับผม หนุ่มกับสาวแต่งตัวหล่อเลยนะครับ วันนี้ก็โปรยทานนะครับผม โปรยทานนะครับ ก็ นี่ก็เป็นขบวนบุญพเวทนะครับ ก็เป็นป้าโอ้โหคนเนืองแน่นนะครับผม ผู้คนมาเข้ามาร่วมงานเนืองแน่นมากนะครับ นี่ครับ หาดูได้ยากนะครับ ซึ่งไว้วัฒนธรรมของเรานะครับ พายทองคูณของเรานะครับ แล้วก็สาวขันเงินครับ แห่พระเวทครับ นี่ มีรถมันนะครับ เอ้ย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 อย่าได้ <laughs> ดูรถมันมานะครับ พายทองคูณอดใจไม่ไหวนะครับ เห็นรถเห็นมันมาแล้ว หิวครับหิวครับ <laughs> กินไม่ได้ครับผม หลวงตาท่านจะเอาไปขายนะครับ กินไม่ได้กินไม่ได้ ตอนนี้ขบวนของเราก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ สองเชือกก็สวยได้นะครับ ในระยะ ในระหว่าง การเดินทางการแห่ก็ พ่อพายและก็สาวขันเงินเราก็จะมีอาหารกินไปเรื่อยๆนะครับฉีดน้ำให้ความชุ่มชื้น ให้กับน้องจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่ในร้อนนะครับ นี่ครับ กินไปด้วยเดินไปด้วยครับผมสาวขันเงินของเราครับ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ขบวนบุญพเวทของเราได้ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ครับนางรำสวยงามมากนะครับ มาถึงขบวนกองยาวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขบวนของน้องช้างของเรานะครับ ตอนนี้มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เรามาดูพระเวทกับนางมัทรีครับ นี่ครับนางมัทรียุคใหม่ครับต้องเซลฟี่ไว้ก่อน นางมัทรียุคใหม่นะครับ ต้องเซลฟี่ครับ มีทักทายด้วยนะครับ นี่ครับ เดินมาท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ เรากันเงินรับไหวนะครับ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเข้ามาในบ้านแล้วนะครับออกจากป่ามา เข้ามาในบ้านแล้วนะครับขบวนพระเวท เดินทางมาใกล้จะถึงวัดแล้วก็มีอาหารการกินเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะครับ ทั้งคู่เราก็ แวะกินอาหารกันก่อนนะครับ เพิ่มพลังเพื่อการเดินต่อไปนะครับ นี่ ตอนนี้ทั้งพระเวทและนางมาซีเซลฟี่กัน ตลอดทางเลยนะครับ นี่ครับ โอ้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวโอ้ยโอ้ยนี่เจ้าถิ่นมาแล้วครับ นี่ เจ้าถิ่นหวงครับเจ้าถิ่นหวงครับเนี่ย <laughs> เจ้าถิ่นหวงแล้วนะครับ โอ้โห เจ้าของต้องเอาเอาออกไปก่อนนะครับ <laughs> เจ้าถิ่นหวงครับ หวงของกินครับเดินไปกินไปครับแห่ไปกินไปครับผม สองหนุ่มสาวนี่โอ้โห กินเยอะเกินเลยนะครับ ถึงปากทางเข้าวัดแล้วนะครับน้องช้างของเราขบวนของเรามาถึงปากทางเข้าวัดแล้วนะครับ นี่ครับขบวนยาวมากครับผม เยอะแยะเลยครับผม แน่นหนาฝาคั่งมากครับ นี่ครับ ก็จะเข้าวัดแล้วนะครับแล้วนะครับ นี่ครับ วัดป่าคำสว่าง ตอนนี้น้องช้างเรากำลังเข้าไปแล้วนะครับ นี่สาวขันเงินก็จะเดินตามไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่ครับ ตอนกลางคืนก็มีมหรสพนะครับ เป็นหมอลำคณะใหญ่มากครับผม ระเบียบวาทศิลป์ครับผม งานวัดที่ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผมนี่นะครับ งานวัดต้องมีสอยดาวนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ เมื่อคืนก็มีพุทธาภิเษกด้วยนะครับผม นี่ก็ น้องช้างเราก็เดินครบสามรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้สาวขันเงินและพายทองคูณกับทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมบ้านท่าลาดก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม